ผมคงประเมินเป็นตัวเงินอาจจะไม่ได้เพราะว่าแต่ละบริษัทก็เก็บข้อมูลของเขาแต่ว่าเท่าที่ลองมองดูอะจากหลักการออกมานะครับว่าในส่วนของเรื่องความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้วถ้าเป็นเรื่องของพวกประกันเกี่ยวกับแผ่นดินไหวจริงๆที่เกี่ยวเรื่องแผ่นดินไหวแน่นอนอะไรซึ่งเกิดขึ้นก็คือหนึ่ง
อืม
ในเรื่องของบาดเจ็บของตัวคนแต่ส่วนใหญ่คือเรื่องของตัวตึกนะครับ พวกเนี้ย แล้วก็เรื่องรถยนต์นิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องตัวตึก พวกตัวตึกที่มันโดนความเสียหายพวกนี้ปกติแล้วถ้ามันกระจายไปที่บริษัทประกันภัยต่อบริษัทประกันภัยไปต่อก็ต้องกระจายออกไปที่ที่อื่นด้วยฉะนั้นผมมองว่าถ้าบริษัทประกันภัยในประเทศไทยที่รับอย่างเก่งก็รับประมาณแบบ 10%บวกลบนะครับไม่เกินนั้น นะครับแต่ว่าที่เหลือน่าจะออกไปอยู่ที่ต่างประเทศหมด
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่พวกมหันตภัยพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องกระจายออกไปต่างประเทศหมดครับ
อืมครับ
เพราะมันขึ้นอยู่กับหลักกระจายความเสี่ยงนะมันเกิดขึ้นทีหนึ่งมันเกิดขึ้นใหญ่มาก
อืมครับ
นะครับมันเป็นมหันตภัยเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาจะไม่ค่อยเก็บเบี้ยไว้กับตัวเองเขากินค่าคอมต่ออีกทีดีกว่า
อืม อาครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดภาพเดจาวูเหมือนกับช่วงโควิดที่ช่วงนั้นเนี่ยโอ้โฮโดนเต็มๆเลยแล้วก็ทำให้หลายคนหลอนเหมือนกันนะในมุมการลงทุนในกลุ่มประกันนะครับเพราะอันนี้เขาจะส่งต่อไปที่ข้างนอกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่านี่เขารู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่าคำว่าแผ่นดินไหวเนี่ย มันเป็นหลักการของมันอยู่แล้วว่ามันต้องส่งเขาเรียกว่า excess of loss นะครับถ้าชื่อภาษาประกันมันเรียก XOL ไง excess of loss นะครับก็คือส่งต่อไปเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแบบนี้แล้วเป็นเหตุการณ์ที่มันชัดเจน ไอ้ส่วนของคำว่าของประกันโควิดในตอนนั้นนะมันเป็นไอ้จุดที่มองว่าเขาคิดว่ามันเป็นแค่ไอ้ ประกันน้ำจิ้มอะนะครับก็คือแบบเล็กๆน้อยๆเคลมไม่น่าจะเยอะหรอกคนคงไม่ได้ใช้เคลมอะไรเนี่ยแต่จุดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันเกิดจากการที่มองเรื่องของการประเมินภาพเนี่ยผิดทางมากกว่าในตอนฝั่งของประกันโควิด นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำประกันภัยต่อประเด็นมันอยู่ที่ว่าปีแรกเลยนะครับบริษัทประกันภัยทุกที่ ส่งประกันภัยต่อออกหมด แต่ไอ้ปีที่สองเนี่ยสิ เห็นว่ามันกำไร
อืม
ปีแรกคิดว่ากำไรไงนะครับเออแล้วปีแรกคิดว่ากำไรปีที่สองเนี่ยก็เลย ทำประกันภัยต่อน้อยลงหรือแทบจะไม่มี
อืม
นะครับดันดันเหมือนที่ผมเคยเขียนบทความเอาไว้เนาะที่บอกว่าไอ้ปีแรกเนี่ยส่วนใหญ่อะ โอกาสติดเนี่ยมันน้อยแต่ถ้าติดแล้วมันร้ายแรงมากๆนะครับแล้วเชื้อมันจะกระจายพันธุ์นะเนาะนะครับไปเป็นยุคหลังๆที่ว่าโอกาสติดเนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆแต่ความรุนแรงมันจะน้อย
อืม
เออแล้วดันไปยกเลิกประกันภัยต่อในปีที่2แล้วก็เป็นจังหวะในช่วงที่ระบาดง่ายแต่พอติดเป็นน้อย
อืม
แล้วดันออกแบบประกันในบางบริษัทที่ออกแบบมาลักษณะเจอจ่ายจบก็คือว่าก็แค่เจอเฉยๆ มันไม่จำเป็นต้องร้ายแรงแค่เจอเฉยๆก็พอ ประจวบกับไอ้ตอนที่โรคระบาดมันก็ระบาดเลยใช่ไหมครับแล้วมันกลายพันธุ์ด้วย นะมันก็เลยเกิดคำว่าไอ้คนที่แบบ เหมือนกับภาพที่ว่าอยากจะ เรียกว่าความรุนแรงมันน้อยอะเนาะก็ความระมัดระวังก็น้อยลงก็ยิ่งติดเข้าไปใหญ่เขาเรียกว่าเป็น spiral effect คือแบบงูกินหางอะวนๆๆจะไปขยายใหญ่ขึ้นไปแบบนี้แล้วคุมกันไม่อยู่
อืม
นะครับ หลายๆเรื่องหลายๆเรื่องและตอนนั้นก็คือมันเป็นการซื้อแบบทีละคนด้วยและแห่กันซื้อด้วยพฤติกรรมตอนนั้นก็คือซื้อผ่านทางออนไลน์สมมุตินะสมมุติบางคนนะบางบริษัทบอกว่าถ้าทำประกันโควิดเนี่ยอยากจะขายแค่ ไม่เกิน10เบี้ยนะสมมุติไม่เกิน20ล้านบาทเอาแค่น้ำจิ้มเฉยๆจะได้แบบตามกระแสอะไรเงี้ยจะได้เป็น PR ของตัวเองอะบอกขายขอไม่เกิน20ล้านบาทดันไปขายที่ออนไลน์ปรากฏว่าไอ้วันที่มันมีข่าวที่ว่ามันจะระบาดเนี่ยครับวัน2วันสุดท้ายอะบางทีเบี้ยมันตู้มเข้ามาทีเดียว50ล้านพร้อมกันระบบปิดไม่ลง
อืม
รับเบี้ยมาทีเดียว70ล้านอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ loss ratio โผล่มาประมาณ40เท่า40เท่านะครับ
อืม
รับเบี้ยมา100ล้านก็ต้องจ่าย4,000ล้าน
อื้อฮือก็เลยถูก
นี่คือบทสรุปของไอ้ฝั่งตอนนู้นนะของโควิดเจอจ่ายจบนะฮะแต่มันจะไม่เหมือนกับฝั่งของไอ้ตัวแผ่นดินไหวตอนนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มีการทุกที่อ่ะมันก็ต้องวางแผนมาก่อนอยู่แล้วแล้วเขาก็มีสถิติของการแผ่นดินไหวมาอยู่แล้วเพียงแต่มันไม่ได้เกิดที่ไทยเท่านั้นเองนะ
อืม อืมอืมครับอาโอเคงั้นสบายใจในมุมนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในมุมของการลงทุนนะครับพอมันลงมาแบบนี้ในหลายๆตัวเนี่ยพี่ทอมมี่มองชั่งน้ำหนักนะครับว่านี่คือโอกาสหรือจริงๆมันมีความเสี่ยงมากกว่ากัน
นะครับอืม ครับ
แต่ไม่ต้องไปบอกว่าเป็นตัวไหนนะครับแต่มองภาพรวมๆนะครับเผื่อนักลงทุนไปทำการบ้านต่อ
อืม ครับ ถ้าผมเอาแน่นอนอะพูดถึงนะตัว fundamental ตอนเนี้ยนะครับถ้าเรามองแบบ VI เนี่ยมันก็มีโอกาสอยู่หลายตัวมากๆนะครับผม ไม่ว่าเวลาเราจะมองตั้งแต่ของการที่จะมีมาตรฐานบัญชี IFRS 17ที่เข้ามามันคือมาตรฐานบัญชีของธุรกิจประกันตัวใหม่ที่เข้ามานะครับมันจะทำให้การอ่านงบเนี่ยมันง่ายขึ้นแฟร์ขึ้น นะครับมันไม่เพี้ยนเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันน่าจะพอมาเห็นภาพแล้วจะเห็นที่ Q1 ในไม่ช้านี้แล้ว นะครับ ประเทศอื่นเขาก็
อืม
implement หรือว่าเขาก็เริ่มใช้มาตรฐานเนี่ยกันเกือบหมดแล้วแต่เงี้ยประเทศไทยเราก็กำลังจะใช้เหมือนกันซึ่งน่าจะเป็น เรื่องที่ดีสำหรับนักลงทุนที่เห็นงบมันโปร่งใสแล้วมีหมายเหตุประกอบงบได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับ
อืม
อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับบริษัทประกันที่ต้องใช้เวลาทำงบแล้วก็ต้องมานั่งดูวิเคราะห์เรื่องข้อมูลแต่ละอย่างแต่มันทำให้งบตัวเนี้ยมันเปรียบเทียบ ระหว่างประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยกับธนาคารได้นะครับ งบ IFRS 17ตัวเนี้ย เพราะมันใช้หลักการเดียวกันถ้าใครวิเคราะห์งบของแบงก์เก่ง ผมว่ามาดูงบของธุรกิจประกัน ผ่าน IFRS 17
จะง่ายขึ้น
มันจะดูง่ายขึ้นใช่ถ้าใครมีพื้นฐานวิเคราะห์งบแบงก์ เพราะว่ามันถูกออกแบบก่อนออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อไม่ให้สามารถจะให้สามารถแบบเปรียบเทียบกันได้กับงบของธนาคารสถาบันการเงินทุกอย่าง
อืม